ไม่หมายถึงให้ซาวเสียงไหมอ๋อซาวซาวคุณคุณซาวนี่ได้ไหมในเรื่อง
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยชงให้แล้วนะใครนะทิวสนอ่ะใครบ้างอยากให้ทิวสนบ้างยกมือหน่อยเร็ว
ทิวสนทิวสนไม่ได้ตามนี้ไปเลยไปไปไม่ได้ไม่ได้ทิวสนไม่ได้
เออจะไปได้ได้ไงในใจก็มีแต่คุณกันเท่านั้นน่ะ
ถ้าให้ตินเลือกใครผมก็ว่าตินไม่มีทางเลือกใครนอกจากกันครับ
แน่แล้วกันล่ะถ้าสมมติสวอปกันถ้าไม่ได้เลือกเป็นประธานนักเรียนจะเลือกใครดี
ถ้าไม่ได้เลือกตินเหรอครับก็
ซาวแน่ๆซาว
ไม่ซาวขี้เก๊กไปหน่อย
โอ้โห
เอ้ยก็อ่าพี่จอนเออพี่จอน จอนดีกว่าคือพี่อัดนะครับพี่อัด
แป๊บนึงนะ
อ๋อ
ในเรื่องการเกลียดแน่นอนมากเลยนะ
อ่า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 
ตีกันไปตีกันมา
เอา
เออ
อืมอืม
ถึงเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่แบบหยอกหยอกหยอก
หยอกกันเป็นเรื่องราวน่ารักนะเขาหยอกกันนะฮะนี่มีหลายมีแฟนคลับหลายคนอ่ะเขา request มาเขาอยากให้คุณทำแบบท่าแมวอย่างนี้นะฮะนี่โอ้โหพอบอกให้ทำท่าแมวก้มพึบพับพึบพับเลยก้มพึบพับพึบพับเลยจริงๆโฟร์ทเขาก็แค่แมวเนาะแค่แมวก็ชอบมองแค่มองก็ชอบแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
เอาท่าแมวไหมท่าแมว
ไม่ผมผมขอสโมกได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวจบงานเดี๋ยวจดให้ไม่เป็นไรอ่ะท่าแมวอันนี้อันนี้จัดให้แฟนคลับทุกคนเลยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาจะมาช็อปต้องมาช็อปที่ไหนฮะเยี่ยมนะครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ถ้าแมวนี่ทำยังไง
แมวพร้อมกัน
เอาแมวเอาแมวน่ารักน่ารักแล้วกันนะ
แมวแล้วก็คำรามด้วยเอาคำรามน่ารักน่ารัก
โอ้ยไม่เอาเขินแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่แหละน่ารักน่ารักมากๆน่ารักสุดๆเลยคราวนี้กลับมาถึงชีวิตจริงบ้างดีกว่าจุดไหนที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยเคมีตรงกันประทับใจซึ่งกันและกันดีกว่าอ่าเริ่มที่ใครก่อนดี
จริงๆเลยเหรอครับเออผมว่ามันก็เรื่อยๆป่ะมัน
เจมีไนน์ก่อนอ่ะเจมีไนน์ก่อน
มันเราไม่ได้สร้างมันขึ้นมาครับเราไม่รู้มันมันมีอยู่ด้วยความที่แบบเราเป็นเพื่อนกันมาแบบสามปีแล้วเนาะ
อืม
ก็มันมาเอง <laughs> มันเรื่อยๆมันก็แบบเออมันมันมาเรื่อยๆมันแบบเราทำอะไรด้วยกันเราเอ่อเรียน acting ด้วยกันเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่ด้วยกันมาค่อนข้างที่จะเยอะครับ
ด้วยเป็นคนประเภทเดียวกันด้วยครับ
ก็
อืม
ประเภทไหน
เป็นคนบ้าบอ
เป็นคนประเภทเดียวกันแล้วก็เป็นคนคนเดียวกันหรือยังไง
โอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่คนพูดผิดเป็นคนประเภทเดียวกันแหมอันนี้ผมแอบเห็ บทสัมภาษณ์ของคุณสองคนน่ะ
ครับ
ก็มันมีความประทับใจหลายอย่างนะผมแอบเห็นเจมีไนน์ประทับใจน้องโฟร์ทคือน้องโฟร์ทเนี่ยเหมือนเป็นคนทำอะไรแล้วตั้งใจ
ใช่ใช่
เช่นเรื่องการฟิตหุ่นอันนี้จริงไหม
จริงจริง
ยังไงเล่าให้ฟังนิดนึงอ่ะยกตัวอย่างไงว่าแบบเออประทับใจเรื่องอะไร
อ่าประทับใจน้องโฟร์ทตรงไหน
เป็นน้องแล้วเหรอ
เป็นน้องแล้ว
อ่ะก็เอ่อผมยกตัวอย่างแล้วกัน
ได้ครับได้ครับเชิญ
ตอนที่ผมไปนอนกับโฟร์ทที่เอ่อ
อืมอะไรโฟร์ทอะไปร่วมงาน
ตอนที่ผมไปนอนกับโฟร์ทที่ตอนถ่ายพระจันทร์มันไก่อะครับคือผมอ๋อใช่ใช่ใช่
โดยไม่ได้นัดหมาย
ไปค้างคืนที่พัทยาครับ
อืม
ก็ผมตื่นมาเนี่ยผมก็จะเห็นเขาแบบออกกำลังกายแบบวิดพื้นแล้วก็แบบเปิด YouTube ก็จะมีแบบอะไรทำอะไรบนเตียงแบบเฮ้ยเฮ้ย
เออ
แล้วก็ออกไปเดินอะไรตื่นเช้ามาก
อืมอืม
แล้วเรื่องการกินอย่างเงี้ยครับ
เจมีไนน์
การกินก็ผัก healthy ไข่แปดฟอง
โอ้เราไม่อย่าเวอร์
จริงๆคุณไม่แบ่งผมด้วย
เออใช่ใช่ใช่
คุณคุณฝังใจเรื่องผมตั้งแต่
ฝังใจผมฝังใจคุณคุณไม่แบ่งอะไรผมเลยผมเศร้า
ใช่ใช่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเจมีไนน์ตั้งฉายาว่าเป็นแบบเต่าทะเล
เอาทะเล
เพราะว่าชอบทานผัก
ใช่
อย่างเลยใช่ไหม
กินได้ทุกอย่างผักมีมีผักชนิดไหนที่คุณกินไม่ได้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีอ่ะกินได้หมดก็ดีนะผิวเลยดีขนาดนี้ไงหน้าเลยใสขนาดนี้จริงไหมฮะเออ
ส่วนผมนี่กินทุกอย่างที่ไม่ใช่ผักครับ
อืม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 
กินไม่ได้จริง
เออคือน้องโฟร์ทก็ต้องถือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนลุคพอสมควรนะผลจากการออกกำลังกายเนี่ยเลยทำให้หุ่นดู
ๆใช่
firm แบบมากๆเนาะเออเปลี่ยนลุคจะมีคนทักนะแต่อย่าเปลี่ยนรักเดี๋ยวจะมีคนทุบนะได้ได้ให้ผมได้ของเจมีไนน์ก่อนที่จะได้นะครับผม
ดีมากเลยอ่ะหลายอันแล้ว
ทางของพี่สี่บ้างดีกว่าพี่สี่ล่ะประทับใจจุดไหนของพี่
อ้อน
เมถุนของเรา
จุดอ้อนจุดอ้อนอ่าเราเล่นเราเล่นเจมีไนน์เขาเป็นคนที่มีความเขาเรียกว่าอะไรมีพลังบวกตลอดเวลาครับเวลาอยู่ด้วยจะไม่เครียดเลยเขาก็จะเป็นคนที่เฮฮามี
อืม
energy อะไรเงี้ยเวลาแบบ
อืม
ผมง่วงๆเวลาผมแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยเวลาเขาก็จะมาคอยเล่นด้วยอะไรเงี้ยคอยมาแกล้งคอยมาหยอกอะไรเงี้ย
อืม เออหยอกยังไงอ่ะเวลาเล่นเวลาเจมีไนน์เล่นกับน้องเล่นยังไง
เอออะไรนะ
ก็
อะไรอะไร
smash smash
คุณรู้ว่า smash ในภาษาอังกฤษนี่ไม่ดีเลยนะ
อ่า
แบบมันจะมีแบบเกมชื่อว่า
นี่อะไร
smash or pass อะ
ยังไง
ไม่รู้
อ๋อไม่ได้เนาะเล่นไม่ได้อ๋อต้องเล่นส่วนตัวเล่นส่วนตัว
มา มาเขาเรียกว่าอะไรมามาเล่นด้วยมาหยอก
จริง อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
อ๋อเหมือนแข่งขันอืม
จริงๆอ่ะ เราตอบอย่างนี้ทุกรายการเราก็เปรียบมากนะ
เออเออ
เรียกเรียกว่าอะไรจิ้มก้น